การกลับมา
คิดยังไงแบบกลับมาในวงการ
รันวงการเพลง
การกลับมาแบบยิ่งใหญ่
เดี๋ยวนะคำถาม คิดยังไงยังคือยังไงนะ
คือแบบว่ากลับมาในวงการเพลงเนาะ
ค่ะก็
อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือเจอโควิดเนาะใช่
ใช่ จริงๆอ่ะพอตอนที่เคยอดีตเคยเป็นอดีตสตาร์เดย์สมาชิกในวงทูวันเนาะ
อ่า
เราก็เหมือนโตมาด้วยกันในระยะเวลาหนึ่งจนประมาณ 8-9 ปีค่ะก็ถึงเวลามันเหมือน เราโตแล้วเราก็แยกย้ายกันไปเติบโตแหละแบบสวยงามจริงๆเพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นแล้วว่าตอนนี้เรากลับมารวมตัวกันได้ที่มาเล่นคอนเสิร์ตกันได้เป็น
ครับ
moment ที่ดีมากแล้วพอวันนี้ เราเห็นเพื่อนๆทั้งกวินและทีเจประสบความสำเร็จมาเยอะมากแล้ววันนี้เราก็ได้มีโอกาสเข้ามาแบบกลับมาในวงการบันเทิงอีกครั้งได้กลับมาทำเพลงอีกครั้งมันเป็นความรู้สึกที่ ตื้นตันดีใจขอบคุณก็อะไรหลายอย่างแบบมันมวลมากนะคะวันนี้จริงๆ
คือตื่นเต้นใช่ไหมเห็นหนูบอกว่า14 ปีแห่งการที่แบบว่าเจอไมค์เยอะขนาดนี้
ค่ะ เออ
เลยเหรอ
นับจำนวนปีเลยใช่
โอ้โหนานมาก
ถ้าเอาจริงๆนะก็คือสมัยมัธยมเราจะไม่พูดอายุเราจะพูดถึงแบบสมัยมัธยม
เอ อ เออ อืม
ตอนนั้นคือเป็นการเปิดตัวตอนค่ายเก่าเนาะ
ค่ะ
ก็หลายๆปีที่แล้วอันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะที่กลับมาแบบเต็มตัวอีกครั้งแต่รอบนี้รู้สึกตื่นเต้นกว่าเดิมจริงๆเพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะมีเพื่อนเนาะยืนร้องเพลงด้วยกันมันอุ่นใจเนาะแต่ตอนนี้พอเรามายืนคนเดียวก็มีความแบบ
ไม่ได้กลับมาสัมภาษณ์ไปอะไร
หันซ้ายหันขวาใครอยู่ไหนนะอะไรเงี้ยแต่มันกลายเป็นแบบความรู้สึกที่ดีตรงที่เราได้รับการต้อนรับที่ดีมากๆเลยค่ะทั้งจากค่ายเป็นมูลด้วยแล้วก็พี่ๆสื่อทุกคนด้วย
เออ
จากบทบาทแอร์แล้วก็ยุทธ
เราเต็ม
ใช่ลาออกแล้วค่ะลาออกกลับมาหลายปีแล้ว
แล้วก็ไปเป็นครูสอนเพลงใช่ปะ
ใช่
เออ
ก็พอหลังจากหมดสัญญาจากทางค่ายเก่าเนี่ยเราก็เหมือนเด็กเรียนจบใหม่ๆเนาะก็ไปสมัครแอร์เพราะว่า
อ๋อ
อืม
เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากจะแบบอ้าวสวยไปสมัครแอร์แล้วก็ได้ไปจริงๆค่ะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากก็ได้เปิดโลกกว้างขึ้นได้แบบทำอะไรที่แบบโตขึ้นมากๆก็หลังจากนั้น3
อ่าเป็น
ปีค่ะก็ลาออกกลับมาอยู่ที่ไทย จริงๆอ่ะถ้าให้เทียบเคียงนะมันเป็นอาชีพที่ใกล้เคียงกับที่เราเคยทำมากๆเพราะว่ามันเป็นเหมือน
อ๋อ
เราเป็นนักร้องเราสร้างความสุขให้คนดูเนาะเราเป็นแอร์เราก็สร้างความสุขแล้วเราก็ดูแลมันเป็นงานบริการเหมือนกันทั้งคู่แต่แค่บริการคนละรูปแบบแล้วพอเราได้ไปอยู่ตรงนั้นอ่ะทำให้เราเข้าใจจริงว่าแบบ โลกเป็นยังไงคนเราเป็นยังไงโตมาแบบไหนเราเรียนรู้มนุษย์เยอะมากจนวันนี้เรากลับมาณตอนนั้นก็คือด้วยเหตุผลว่า เป็นเด็กที่อยู่กับคุณพ่อคุณแม่มาตลอดแล้วแบบอย่างที่เห็นเราก็อยู่ไทยมีคนดูแลตลอดพอไปอยู่ที่นู่นนานๆเนี่ยก็คุณแม่เริ่มคิดถึงก็ตามกลับบ้านแล้วเราก็ตั้งใจว่า3 ปีเนี่ยขั้นต่ำที่เราจะกลับมาใช้ประสบการณ์งานกลับมาสมัครงานที่ไทยซึ่งตอนนั้นไม่รู้เลยจริงว่าโควิดจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะพอโควิดเกิดขึ้นปุ๊บทุกอย่างก็เลยเปลี่ยน ก็จริงๆแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่แบบก็ฝ่าฟันมาอะไรหลายๆอย่างอุปสรรคหลายๆอย่างจนวันนี้มันเหมือนแบบเราได้เติมไฟตรงที่ก่อนหน้านี้เราได้แบบไปทำเบื้องหลังได้ไปดูศิลปินใหม่ๆน้องๆชนีใหม่ๆที่เขามีไฟและเขาจะก้าวไปข้างหน้าแล้วพอเราได้มีโอกาสกลับมาตรงนี้บ้างก็คือแบบ ตอบรับทันทีแบบ
แสดงว่าความฝันในการเป็นมันเรียกร้องเราตลอดเวลาใช่ไหมคะเรื่องร้องเพลงเรื่องอะไร
เอาจริงตลอดเลยนะเท่าที่ป๊อป นึกเวลาย้อนกลับไปหลายๆปีอะค่ะตอนที่ไปเป็นแอร์เวลากลับมาไทยโชว์ทีก็จะมาอัดแบบร้องเพลงประกอบซีรีส์บ้างมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เรารักการร้องเพลง
เราก็ยังผูกพันอยู่กับ
มากๆหรือแม้กระทั่งบินอยู่อย่างเงี้ยอยู่บนเครื่องบินก็ยังร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การร้องเพลง สาเหตุหลักๆที่การที่ติดบทบาทการเป็นแอร์หนึ่งโควิดด้วยสองคืออยากกลับมาอยู่ใต้อ้อมอกของพ่อแม่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ซึ่งตอนนั้นเอาจริงไม่รู้เลยว่าอนาคตจะเป็นยังไงแล้วคนหนึ่งที่ตั้งใจกลับมาอยู่ไทยแล้วก็หางานทำแบบปกติเลยแต่วันนี้มันเป็นแบบโอกาสที่เข้ามาแบบ ประมาณตั้งแต่ปลายกลางปีที่แล้วเนี่ยค่ะที่ได้รับการติดต่อและพูดคุยกับค่าย RabbitMoon ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราไม่ทิ้งโอกาสดีกว่ายังไงครั้งหนึ่งชีวิตมันก็ต้องลองเลย
ยุคหนึ่งป๊อปปี้เป็นตัวแม่ กลับมาในวันนี้ที่วงการ T-Pop run อีกครั้งหนึ่งป๊อปปี้คาดหวังกับมันยังไงครับลูก
เอาจริงนะ จะพูดว่าไม่กดดันเป็นไปไม่ได้
จ้ะ
แบบด้วยความเป็นมนุษย์เนอะแล้วเราพอโตขึ้นเรื่อยๆเราก็จะมีความละเอียด
อ่า
ในการวางแผนการตัดสินใจการใช้ชีวิตมากขึ้นเวลากลับมาแต่ทีถ้าผมไม่มั่นใจว่าเราจะทำได้ดีในระดับหนึ่งก็ไม่อยากจะทำเพราะว่าเราไม่อยากให้แฟนๆที่เคยติดตามผลงานเราผิดหวังในตัวเราค่ะก็ นั่นแหละมันเลยทำให้เปลี่ยน mindset ลบอย่างหนึ่งคือก่อนหน้านี้ก็คือฝึกฝนเต็มที่เลยแล้วก็ต้องยอมรับความจริงว่าแบบณวันที่เราหยุดเดินเนาะมีเด็กใหม่ๆที่ก้าวขึ้นมาพัฒนาตัวเองแล้วก็โตขึ้นมาเยอะมากๆเราก็คือคนหนึ่งที่ต้องคอย up level เอาง่ายๆต้อง up level ตัวเองตลอดฝึกฝนตัวเองตลอดเนี้ยค่ะพัฒนาความสามารถจนวันนี้รู้สึกว่าพร้อมแล้วก็เลยคุยกับค่ายว่าพร้อมแล้ว
อ่า
ไม่อยากรอไปนานกว่านี้แล้วใจมันแบบอ๋อมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเริ่ม
อยากกลับมาคราวนี้มันต้องบอกว่าตอกย้ำความสำเร็จความเป็นตัวแม่ความเป็นอะไรของเรานะลูก
จริงๆอ่ะเป็นมุมมองใหม่ๆมากกว่าถ้าพี่ๆได้ดู MV อะค่ะเราได้ฟังเพลง แต่เป็นสไตล์การร้องที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยฟังแต่มันก็ยังเป็นเอกลักษณ์ในความที่เสียงที่เป็นป๊อปปี้นี่แหละแต่มันเป็นป๊อปปี้ในเวอร์ชันที่โตมาในระดับหนึ่งจากวันแรกจาก day one ที่เราเคยทำงานมามันก็เลยเป็นมุมมองที่คิดว่าเป็นมุมมองใหม่ดีกว่าและเชื่อว่าถ้าทุกคนถ้าได้ฟังเพลงต่อๆไปหลังจากนี้ค่ะก็จะพยายาม เผยกิมมิคเล็กๆน้อยๆแล้วก็ที่ตั้งใจแต่แรกที่แจ้งไว้ก็คืออยากจะทำเพลงที่มันเป็นเพื่อนกับคนฟัง เพราะเราคนหนึ่งที่เวลาเราเศร้าตอนที่เราเป็นแอร์เนาะเวลาเราเศร้าเราเสียใจเราเหงาอะเพลงอยู่เพื่อนเราตลอดเราก็เลยอยากเป็นคนนั้นค่ะที่จะอยู่ข้างๆคนฟังเวลาแบบขับรถอยู่ทำอะไรดีนะคิดถึงป๊อปปี้ฟังเพลงป๊อปปี้ดีกว่าก็เลยอยากจะทำออกมาและอยากสื่อสารกับคนฟังให้ได้มากที่สุดก็ฝากติดตามด้วย
อย่าง อย่าง
เพราะว่ากดดันนะยอมรับว่ากดดันแต่ก็เปลี่ยนความกดดันมาเป็นแบบแรงฮึดให้กับตัวเองดีกว่าเพราะว่าสุดท้ายชีวิตมันคือการเรียนรู้จริงมันไม่ใช่เราไม่เคยผิดพลาดในชีวิตนะคะแต่ว่ามันทำให้เรากล้าก้าวออกจาก comfort zone ตัวเองมากกว่าก่อนหน้านี้ที่เราอาจจะไม่เริ่มสักทีเพราะว่าเราเคยอยู่ตรงนั้นแล้วเราถอยกลับมาใน comfort zone ของเราเพราะเราไม่กล้าลองสิ่งใหม่ๆแต่วันนี้มันเหมือนกลายเป็นความกดดันนั้นเป็นแรงผลักดันให้ป๊อปอะทำตัวเองให้พร้อม แล้วกล้าที่จะก้าวออกมาสุดท้ายอะค่ะมันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจรับฟังชื่นชมการแชร์ของคนฟังทุกคนอยู่ดีไม่ว่าจะเพลงไหนก็คิดว่าจะทำให้ดีที่สุดไม่ว่าผลจะเป็นยังไงก็จะยังทำต่อไปเพราะเรารู้แล้วว่า
ความสำเร็จของเพื่อนๆทั้งสองคนในวงของเราอย่างเงี้ยมันปลุกไฟให้เราแบบว่ายิ่งแบบอยากสนุกกับวงการนี้ด้วยไหมคะ
อ่า
ปลุกไฟมากในด้านการร้องเพลงเพราะเรารักมากๆแต่เราไม่ได้เคยคิดว่ามันคือการแข่งขันเพราะว่าเราอะโตมาด้วยกันจริงๆต่อให้เราแบบขาดการติดต่อกันไปช่วงหนึ่งอะ
จ้ะ
อย่างแอบ spoil นิดนึงนะ กวินก็เราป๊อปปี้กับทีเจก็เพิ่งได้ไป featuring เพลงกวินมาผูกพันต้องลาเขาแอบนิดเดียวเลยก็คือปล่อยวันนี้เหมือนกัน
อ่า
สามคนเหรอ
ความขนลุกนั้นใช่ค่ะเพิ่งปล่อยเมื่อตอน4
เออ
โมงเย็นซึ่งมันเป็นเวลา
วะ
timing ที่หนูไม่ได้คุยกันนะอยู่ดีๆก็คือเขาปล่อย MV อ่ะวันเดียวกันกับที่เขาปล่อย MV เลย
ซึ่ง
มันเป็นสัญญาณที่ดีนะเรารู้สึกว่าเราอ่ะกำลังจะกลับมาแล้วโตไปด้วยกัน
เออ
เราก็ได้โทรคุยกับกวินเนาะยังหากวินแล้วก็บอกว่าแบบอุ้ยปล่อยวันเดียวกันเลยอ่ะโอเคไหมเนาะเพราะว่าแบบบางทีมันก็เหมือนแบบเฮ้ยเราจะแชร์เพลงไหนก่อนดีคนฟังจะติดตามเพลงไหนก่อนดีการเป็นกวินพูดมาคำเดียวแล้วเราสบายใจมากบอกว่าเราไปด้วยกันป๊อปปี้
เออ เออ
คนดู MV กวินเสร็จเขาก็จะมาดู MV ป๊อปปี้ต่อ
แล้วไป
ถูกไหมใช่ไหมแล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นสัญญาณการเริ่มต้นที่ดีมากๆแล้วเราก็จะ โตตามที่ทุกคน
ตอนนี้สามคนจากที่มันเคยมีบาดหมางมันไม่ตอนนี้กำลังกลับมาดีกัน แม้แต่ไม่ได้ทำงานด้วยกัน
ใช่ค่ะ จริงๆเราอะด้วยความที่ตั้งแต่แรกเลยนะคะเราเป็นวงที่มีผู้ชายสองคนผู้หญิงหนึ่งคน
อ่า
มันเป็นอะไรที่เราไม่ได้แบบสนิทกันแบบเฮ้ยเธอ
อ่าอ่าอ่า
แต่งหน้าด้วยกันเราไม่ได้เวนั้นอยู่แล้วและยิ่งสองคนนั้นเขาจะเป็นแนวแบบแมนๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะมันก็เลยจะมีแก๊ปบางอย่างที่เราให้เกียรติกันมาตลอดอยู่แล้วแต่พอ1 2 3เราทำงานเราคุยเรื่องงานกันจริงจังเรา support กันเต็มที่เรารับฟังกันเต็มที่แล้ววงวอมแวมไม่เคยมีปัญหาการทะเลาะเรื่องแบบ เนี้ยวงส่วนมากก็มีปัญหาเรื่องแบบอุ้ยฉันอยากร้องเพลงนี้อ่ะเฮ้ยเธอได้ร้องเพลงนี้ไม่มีเลยวงบอกคือเอาเลยป๊อปปี้ส่วนมากนะเขาจะแบบเอาเลยป๊อปปี้แล้วทุกวันนี้กลับมาเจอกันอ่ะ เหมือนเดิมค่ะ
อืม
พูดอะไรสัมภาษณ์อะไรเอาเลยป๊อปปี้เหมือนเดิมถ้าดูในคอนเสิร์ตคามิกาเซ่ที่ผ่านมาเนาะป๊อปปี้เริ่ม
เออ
รักเหมือน
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็เลยรู้สึกว่า ดีใจโหเราก็ ไม่ได้ชอบคนกลางขนาดนั้นเราก็เป็นเหมือนสมาชิกในวงแหละเวลามีปัญหากันมันก็แยกย้ายกันไปโดยปริยายค่ะแต่ว่าพอวันที่กลับมา เราเลือกที่จะ เอาจริงอย่างแรกนะทุกคนโตขึ้นทุกคนแยกย้ายไปเจออะไรในชีวิตที่ผ่านมาเยอะขึ้นกวินก็มีครอบครัวมีลูกดีเจก็โตขึ้นประสบความสำเร็จในชีวิตในหลายๆอย่างมีเพื่อนทางที่เขาชอบพอวันนี้ที่กลับมาเขาเป็นที่คุยกันมันกลายเป็นเรื่องที่มันแบบให้แต่ energy ดีๆให้กันทั้งหมดไม่มีใครแบบ รื้อฟื้นถึงความรู้สึกเก่าๆเพราะว่าเราก็จะมองว่าเหมือนเราเจอเพื่อนเก่าเนาะเฮ้ยตอนนั้นเราเด็กมากเลยเนาะเรากลายเป็นมองกันเป็นเรื่องตลกไปแล้วอะค่ะแล้วกลายเป็นแบบ มองตากันอะแล้วไม่พูดอะไรเลยเข้าใจมากอย่างตอนที่มารวมคอนเสิร์ตกันครั้งแรกจับมือกันเลยน้ำตาไหลกันสามคนเลยเพราะว่า มันคือก้าวแรกของพวกเราทั้งสามคนแล้วไม่มีทางลืมบ้านหลังเก่าที่เราแบบโตแล้วเราอยู่ด้วยกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แค่
รักกันมากกว่าเดิม
มากกว่าเดิมมากๆและใน way ที่โตขึ้นมากๆเลย
พี่
งั้นบอกแฟนๆหน่อยละกันว่าป๊อปปี้กลับมาละมาปังแน่นอน
เออ ประกาศตรงนี้เลย
ฝากด้วยนะคะ ฝากป๊อปปี้ด้วยนะคะทุกคนกลับมารอบนี้แบบ
ก็คือนักร้องเต็มตัวเลยใช่ไหมครับ
เต็มตัวแล้วก็เป็นศิลปินเดี่ยวเต็มตัวพูดแล้วก็เขินเนาะ
เออเราร้องเพลงที่เอ้ยที่คุณสอนร้องเพลงหนูยังทำอยู่ไหมครับนะตอนนี้คือตอนนี้หนูทำอะไรบ้าง
ก็ยังทำค่ะ
คือเป็นนักร้อง แล้วก็
มีดูเบื้องหลังบ้างค่ะแล้วก็มีสอนร้องเพลงสอนเต้นด้วยตอนนี้ก็แบบพยายาม manage เวลาให้ดีที่สุดแล้วก็ พอเราได้แบบ support เด็กรุ่นใหม่ได้เห็นเขามีความสุขเราก็อยากทำต่อไปแล้วเราก็อยากจะมาทำของเราให้ดีเพื่อเป็นตัวอย่างและเป็นกำลังใจเป็นแรงขับเคลื่อนให้กับเด็กรุ่นใหม่ด้วย
ครับพี่ขอย้อนถึงการไปเป็นแอร์โฮสเตสมันมีหลากหลายเรื่องราวที่เปลี่ยนไปในชีวิตหนูมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวความรักที่ยุติความสัมพันธ์กับเขาอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราไม่ได้เจอกันไงก็เลยอยากถามนิดนึงว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรเพราะเห็นว่ามันก็ยังดีกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อันนี้เราจะไม่พาดพิงถึงคนอื่นเนาะแต่ว่า มันเป็น
อืม
จริงๆตอนนั้นก็คบกันมาระยะยาวเลยค่ะ ก็ ไม่เป็นไร
ครับ
ก็ขอใช้เพลงของกวินเป็นคำตอบ ทันเข้ามา
ก็คือเอาเพลงอันนี้มาถ่ายทอดในชีวิตจริงด้วยเหรอ
บังเอิญนี่บังเอิญใช่ใช่แต่ว่าพอเห็นเขาไปเราก็ต้องขอบคุณตรงที่ทำให้เรากลับมารักตัวเอง
อ๋อบังเอิญบังเอิญเหรอโอเคโอเค
มากขึ้นมากๆเราได้มีประสบการณ์ด้านความรักที่โตขึ้นมากๆถ้าหนูอยู่กับพี่ๆสื่อมาตั้งแต่เด็กหนูไม่เคยเปิดเผยเรื่องความรักมาก่อน
จริง
ไม่เคยเลยแล้วแบบ พอเราตั้งใจซึ่งมันเป็นความรักทุกครั้งที่เรามีความรักอ่ะมันมีช่วงเวลาที่ดีอยู่แล้วแต่ถ้าณวันหนึ่งที่โกของเรามันแตกต่างกันจริงๆแล้วความสุขของเขามันไม่ใช่เราแล้วอ่ะเราก็แค่เดินออก
แล้วตอนนั้นพี่เจ็บไหมเพราะว่ามาถึงชีวิตที่หนูยังลังเลว่าหนูจะกลับมาทำงานวงการไหมแล้วก็มีโควิดเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วเรื่องความรักที่มันมีปัญหาด้วยตอนนั้นมันเครียดหนักขนาดไหน
เครียดค่ะ เครียดเลยเขาบอกว่าเอ้ยคนเราเวลาอกหักอ่ะเราชอบบอกเพื่อนเนาะไม่เห็นจะเป็นไรเลยอะไรเงี้ยถึงเวลาเจอกับตัวเองแล้วก็เสียศูนย์ระดับหนึ่งเพราะเราก็ทุ่มเทและเต็มที่ในทุกๆครั้งที่เรามีความรักอะไรเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายอ่ะมันก็คือชีวิตเนาะเราก็แค่ต้อง
เออ ครับ
move on แล้วก็ต้องขอบคุณจริงๆเพราะว่าวันนี้เรามีความสุข
เออ
มากๆ
แล้วตอนนี้ก็คือสดใส happy เหมือนเดิม
เออ
รักครั้งใหม่เข้าได้ไหมคะ
แล้วคราวนี้ไป แล้วคราวนี้ไปเจอกันที่ไหนยังไงครับ
เป็นmutual friend ค่ะเป็น
อ่า
รุ่นน้องของรุ่นพี่ที่รู้จัก
อืม
ก็แนะนำให้รู้จักกันก็คือกลายเป็นเขาทำให้เราเรียนรู้จริงค่ะว่าความรักมันคือความแบบพอดีจริง
ครั้งนี้ happy สุดๆใช่ไหมคะ
มากๆมันแบบมันเป็นความสบายใจที่เขา
เออ
support เราเต็มที่ทุกอย่างให้เราได้เป็นตัวเองทุกอย่างให้เราได้ทำในสิ่งที่เรารักแบบมายืน support ตลอดได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเห็นตามติดถ่ายรูปให้หนูตลอดเลยเนาะ
ก็ ใช่ใช่แล้วมันกลายเป็นว่าเมื่อก่อนเราเป็นคนวิ่งตามความรักตลอดค่ะเราจะเป็นคนเดินตามแต่ตอนนี้มันเหมือนเราเดินไปด้วยกันจริงๆอะไรเงี้ยค่ะโอ้พูดไปเยอะเดี๋ยวเอาอีกเดี๋ยว
ไม่
support
เอาอีก
เป็นไรหรอก
ซึ่งกันและกัน
ใช่ใช่
เพราะว่าเพื่อนๆจากคนก็ทยอยกันแล้วแบบว่ามีข่าวดีอะไรเงี้ยแต่ว่าหนูก็ยังไงก็ถือว่าดีแล้ว
เออ
ใช่ก็ขอบคุณค่ะที่เข้ามา
อืม
ทำให้เรากลับมามีความมั่นใจแล้วเราก็เชื่อในความรักอีกครั้งหนึ่งยังไงเราก็จะทำให้เต็มที่
กลับมาครั้งนี้ชีวิตสดใส happy ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการงานธุรกิจอะไรของหนูที่ทำอยู่แล้วตอนนี้ก็คือ happy เนาะ
ใช่ หวังว่าจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็ฝากพี่ๆด้วยนะคะ
ครับแล้วที่ทูวันเราได้มีเห็นที่คอนเสิร์ตปะเพราะมันมีเซอร์ไพรส์เรื่อยๆเลย
อันเนี้ยต้อง ใช่ต้องรอดูค่ะเพราะว่า จริงๆพอเราเจอกันเราก็คุยกันตลอดนะว่า
อืม
อยากร่วมงานกันอีกแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะเขาก็ตารางแน่นกันทั้งคู่แหละ
อืม
อ่า
เราก่อนแน่เราพร้อมมากเรา standby อะไรเงี้ยเราก็หวังว่าเดี๋ยวนี้เราอาจจะอยู่มากขึ้นก็ได้
เออ เออ
อะไร
อ่ะ
ยังมีนะแล้วคือประเด็นคือ generation ไม่เจอที่โตไปแล้วเลยไม่เจอเป็นน้องๆเด็กๆที่แบบ
เออ เด็ก
เออ
เราเห็นตอนที่เราครั้งแรกออกคือไม่กี่ขวบอย่างเงี้ยเราก็แบบ
ๆเออ
มันเปิดกว้างดีเนาะเพลงเรามันได้ทุก generation จริงๆ
อ่ะพี่ครับสุดท้ายละกันฝากเลยละกัน
กลับมาครั้งนี้
การกลับมาครั้งนี้ของหนู
ป๊อปปี้
happy มาก
ร้องเพลงฝากได้เลย
มากมาก อ๋อ ได้เลยก็ขอฝากเพลง Try Me นะคะลองดูจริงๆอยากให้คนลองดูลองเปิดเข้าไปดูลองเข้าไปฟังดู
เออเปิดใจเนาะศิลปินเดียว
ใช่ใช่ค่ะก็เป็นเพลงที่ป๊อปปี้ตั้งใจมากๆทุกๆขั้นตอนตั้งแต่เนื้อหาเพลงสไตล์เพลงอยากจะสื่อสารด้วยความเป็นตัวเองให้มากที่สุดเพราะว่าครั้งนี้เรากลับมาเราได้เป็นศิลปินเดี่ยวแล้วหวังว่า
อีกแล้วเหรอ
ทุกคนที่ได้เห็นได้ฟังจะชอบและรักในเพลงนี้เหมือนที่ป๊อปปี้รักเราทำด้วยใจจริงๆก็อยากให้ทุกคนใช้ใจฟังเพลงเราแล้วก็ขอให้เพลงของป๊อปปี้อยู่เป็นเพื่อนคนฟังทุกๆคนคนดูไม่ว่าจะดู MV ทำอะไรก็ขอให้มีความสุขนะแล้วป๊อปก็จะคอยเป็นกำลังใจให้ทุกคนไปตลอดเหมือนกันที่ทุกคน support ป๊อปปี้มาตลอดค่ะ
ขอบคุณค่ะ